กรอบของพี่แม่งแบบแคบมากอะเธอกลับบ้านช้า เธอไม่โทรมาบอกฉัน ฉันจะเลิกกับเธอ เขาบอกโอเคต่อไปนี้จะกลับเวลานี้จะโทรบอกทุกครั้งเนี่ยเราไปสร้างกรอบให้เขาแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็สร้างกลับมาบ้าง งั้นถ้าพี่ทำแบบนี้เราก็ต้อง อ่ะสร้างกรอบเอาอีกเกิดเหตุการณ์อีกนิ้วก็ไปสร้างกรอบให้เขาต่างๆสร้างกรอบกันไปไปไปถมถมถมไปอีกแม่งแคบบีบมาเรื่อยๆพอมันกรอบเยอะอะมันก็เริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองละตอนนั้นมันก็แบบก็รักอะครับแทบไม่ได้รักตัวเองเลยคือทำทุกอย่างคิดว่าทำแบบนี้แล้วเขาจะรักเรามากขึ้น ก็เปลี่ยนตัวเองทั้งหมด มันก็ช่วยทำให้เขารักเรามากขึ้นจริงๆนะเพราะว่าเราเป็นทุกอย่างตามที่เขาต้องการไงแต่วันหนึ่งเราแม่งก็อยากเป็นตัวเองบ้าง กลายเป็นว่าเราแบบเมื่อก่อนแกไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอทำไมอยู่ๆถึงอยากทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ล่ะ มันก็เป็น toxic ในอนาคต
พี่นิวเคยเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครคนนึงแบบมากๆ จนตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครแล้ว
ฉันจะเป็นตัวของเธอตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามา เมื่อก่อนอะจะสืบเลยจะอยากรู้เลยพี่เพชรชอบแบบไหน ฉันจะเป็นแบบนั้นเลยจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วฉันไม่เป็นอย่างนั้นแล้